นะครับท่านไหนสนใจนะครับหัวส้าว หมุนได้หมุนได้ครับพี่น้อง สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งโปรโมชั่นเดือนเมษา แต่คิวยาวหน่อยนะครับช่วงนี้ช่างไม่ค่อยว่าง
โอ้ยบ่ว่าง
<laughs> ตามคิวครับ
งานประจำนี่ก็จะ
นะโตสร้างว่างอยู่ติแต่ว่าสร้างว่าว่างเฮ็ดไหน
งาน งานเชื่อมนี้ สำหรับมืออาชีพนะครับมือโปรนะครับ การเชื่อม นี่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ หัวส้าวปรับได้ล็อก เวลาล็อกเราก็ล็อกตัวนี้ครับพี่น้อง อยู่ เวลาขึ้นต้นไม้สายไฟจะชอบแบบไหน อันนี้เอามาให้ผมนะครับตัวถ้าของจริงนี้ จะหุ้มสายไอ สายยางให้ด้วย กันขึ้นสายไฟ ไฟช็อต อันนี้ให้ผมครับ นี่ครับผมท่านใดสนใจก็ เบอร์โทรก็ตามข้างล่างเลยครับ อาจารย์แหม่ม เป็นคนทำครับผมนี่เป็นคนโปรโมชั่นให้ สวยงามครับ ผมก็จะไปสั่งมาอีก ไม่ทราบคงได้สั่งอีกไม้หนึ่งนะครับหลังสงกรานต์คงได้ ว่าจะสั่งสิบหกเมตรแล้วมาใช้ครับพี่น้อง <laughs> สิบหกเมตรอันเก่านั้นหาย
แรงใช้แรงสูงอย่างเดียวนี่แหละ
ไม่ เอาไปเล่นป่าสูงเมืองการครับ อันนี้ก็ โอ้ใบ บูสตอมนี่ก็พอแล้ว
เอาน้ำยุเอาดูสิบสองแล้วเอาสิบสองพอแล้ว
เออ